เตอเตอเตอเฮ้ยอันไหนเว้ยคนดูไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นคือใส่ scope แปดอะแนะนำว่าอยู่บนรถอะโคตรดีแต่ถ้าไปชาร์จอะไม่ต้องใส่ scope เว้ยเห็นปะมันมัน scope โคตรใกล้มันใกล้แบบจัดๆเลยคนดูพี่ว่ามันอยู่มันอยู่ในนี้แน่ๆเลยบ้างเฮ้ยไอ้ยาพีจีเฮ้ยลองอ้าวมึงเสร็จกูแบบนี้มึงก็โดนกูดิแบบนี้มึงก็โดนกูดิอ้าวกูแตก เฮ้ยเชี่ยอะไรกระโดดโคตรสูงฮะ แม่งกลัวกูไงเลยเล่นโปร
เฮ้ยเอาไปกี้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 ยิงไม่ได้ยิงคิวเร็ว
สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อนคอมร้อนค่าไฟแพงแต่อยากปล่อยจอหรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้นหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรีเพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรีตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมายให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปีเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng อีกเช่นเคยนะทุกคนแล้ววันนี้เราก็อยู่กับแม่แบบเดิมเช่นเคยวันนี้พี่ก็จะมาทำคลิป เอ เค ทั้งวันเลยนะทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้ของหรือว่าเราจะของตกเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนวันนี้พี่ก็ได้ทำเต็มที่เลยนะครับแล้ววันนี้ก็มีที่จับปืนหรือว่าด้ามจับปืนเหมือนกันสั่นนะหรือว่ากันดีดอะมาใหม่เว้ยคนดูวันที่สิบสี่นะครับทุกคนแล้วพี่ก็จะมาสุ่มนั่นแหละมีงบประมาณสองแสนครับทุกคนเดี๋ยวพี่ลองไปสุ่มแสนหนึ่งก่อนนะว่าจะได้ที่จับดีๆหรือเปล่านะทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยทุกคนไป let's go เราไปหาของกันทุกคนว่า skin ปืนเอาสีฟ้าหรือว่าสีอื่นดีปะแต่พี่คิดว่าสีฟ้ามันก็ดีนะตอนนี้ scope พี่ scope แปดแล้วโอเคแล้วทุกคนเดี๋ยวที่ด้ามจับปืนนี่แหละประเด็นนะไม่รู้ว่าจะได้ของดีๆหรือเปล่านะที่จับปืนไม่รู้ว่ามันช่วยจริงหรือเปล่านะทุกคนก็ถ้าใครแบบคิดว่ามันช่วยก็คอมเมนต์ทีนะหรือว่าไม่ช่วยยังไงก็คอมเมนต์ได้ครับความคิดเห็นนะทุกคนพี่ไม่รู้ว่ามันมันช่วยหรือเปล่าไงที่จับปืนหรือว่ามันเป็นแค่โมเดลแบบให้มันสวยๆสำหรับปืนนะไปจับไปก่อนเลยหนึ่งกล่องคนดูแต่มันได้ยากจริงเลยเว้ยกล่องละสามหมื่นนะคนดูถ้าได้ของดีๆก็ดีอ่ะแต่ถ้าได้ของกากก็โอ้โห อุ้ยของดีบอกว่าคนดูมันที่จับเล็กๆอ่ะโอ้ของกากสุดเลยคนดูไม่เอาอ่ะแบบนี้พี่ไม่ชอบอ่ะต่อครับทุกคนกล่องที่สองไปเลยไอเรามันมีเงินเยอะอยู่แล้วไงถามว่าได้เป็นยังไงใช่ไหมครับนี่เลยหรือว่าใต้คลิปวิดีโอนี้เลยน้องพอใส่ที่จับมันแปลกๆป่ะคนดูไม่รู้มันเป็นโมเดลหรือว่ามันช่วยจริงหรือเปล่านะกันดีแต่คนดูป่ะแต่เราได้อันสุดท้ายมาไงสุ่มต่อครับคนดูของที่สองไปขอได้แบบของดีๆหน่อยแล้วป้า จี เอ็ม ผมขอแหละโอ้ผม love เกมนี้มากเลย map ที่ไม่ค่อยมีโปรไม่เหลือโอ้โห อันนี้หรอคุณคุณนะชื่ออ่ะโอ้โหลองสุดท้าย จี เอ็ม ให้อะไรพี่วะน้องเอาใหม่ครับโอ้โหฮะเอ้ยน้องเงินพี่จะหมดแล้วหนึ่งแสนมากินหมดเลยหมดเหลือเกิน จี เอ็ม ขอดีๆโอ้โหอันเดอร์เปิดจ้า วเฮ้ยทำไมมันที่ผสมมันแพงเกินนะสามหมื่นหนึ่งอ่ะมันแพงมากคุณดูสุ่มประมาณสามทีหมดหรอเฮ้ยไอ้บ้าสุ่มสามครั้งแต่มันไม่พอใจว่ะคนดูพี่ต้องกดอีกแสนหนึ่งว่ะมันไม่ได้เว้ยมันมันไม่มันไม่เป็นไม่เท่อะโอเคคนดูขอแล้วนะขอแบบดีๆเถอะอันนี้แสนสุดท้ายแล้วนะเว้ยโอ้โหว่ามาทำคลิป เอ เค กระสุน เอ เค ก็แพงนะเว้ยคนดูไม่ใช่เป็นเล่นนะกล่องละพันนะพันพันเจ็ดมั้งตอนเนี้ยแพงมากขอดีๆนะ จี เอ็ม ขอแหละโอ้ผมอุตส่าห์ไม่เล่นโปรนะเว้ยอย่าให้ผมเล่นโปรนะเว้ยสอนหน่อยเด้อถ้าใครเล่นโปรเป็นอ่ะสอนพี่ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นขอดีๆนะ จี เอ็ม ขอดีๆเตอเตอเตอเฮ้ยอันไหนเว้ยคนดูไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยของนี้ไหมโอ้โห ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ดีเว้ยคนดู สำหรับพี่มันคิดว่ามันไม่ดีมันไม่ใช่ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอาใหม่คนดูโธ่มันต้องแบบดีๆดีวะโอ้โหอะฮะชื่อคุณคุณนะชื่อคุณคุณนะแบบเนี้ยซองสุดท้ายชัวร์ชื่อคุณคุณนะโอ้โหชัดเลยได้มาสามอันแล้วอันนี้อันสุดท้ายแล้วคนดูขอเถอะนะขอศูนย์ห้า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ขอหน่อยโอ้โห อ้าวโห กูว่าแล้วแต่แบบเนี้ยแม่งล็อกชัวร์เลยเวเนย จี เอ็ม แล้วถ้าใครรู้ว่ามันไม่ช่วยเป็นโมเดลเฉยๆนะพี่โคตรโคตรเสียดายเลยสองแสนสุ่มไปหมดเลยเนี่ยมันเป็นโมเดลหรือว่ามันช่วยจริงวะกันสั่นนะคนดูหรือว่าด้ามจับปืนอ่ะมันช่วยจริงปะอยากรู้อ่ะคอมเมนต์ทีเดอร์คุณคนปาจะสุ่มกระสุนเลยคนดูไปล่าคนเลยดีกว่าฮะกูสุ่มผิดกระสุนมันเป็นกระสุนลูกซองอ๋อตอนนี้พี่เบอร์แล้วทุกคนขอโทษเลยเย้ยเบอร์จัดเลยตอนนี้พี่ได้ไอ้นั่นมาหมดไปสองแสนไม่ได้อะไรเลยเว้ยพี่เบอร์ขอโทษเลยมันต้องเป็นกระสุนพันหกนะทุกคนไอ้กระสุน เอ เค อะลาโก้แบบนี้มันใช้ได้
Day two.
พี่ว่าพี่ดักไอ้นี่เลยดีกว่าวะไอ้ไอ้ตัวร้านปืนอะที่มันสุ่มของอะสุ่มกระสุนนะเพราะว่ามันมีของเว้ยไม่งั้นมันไม่มาสุ่มกระสุนลอกจริงมาคนดูเนาะสาระเลย ไม่หนีไปไหนวะเพื่อนมันอยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่าวะเนี่ย มันซูมใกล้อยู่นะมันคูณแปดอะแต่พี่คิดว่า ถ้า เอ เค ใส่ ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนนะไม่รู้ว่าตอนเดี๋ยวต้องลองลองเล่นก่อนนะ scope อะ เอ เค ใส่ scope มันแปลกกว่าคนดูไอ้สาระเลยถ้า เอ เค ใส่ scope มันต้องอยู่ในรถเว้ยแต่ถ้าคิดว่าถ้าไปชาร์จคนน่ะพี่ว่าไม่ใส่ scope มันจะดีกว่าเว้ยมุมมองนะมุมมองสำหรับพี่นะ อันนี้พี่ก็ไล่มันสักพักหนึ่งนะพี่ว่าเอา เอ เค ยัดมาเลยดีกว่า เอ เค เราแรงเว้ยยิงรถมันพังง่ายเว้ย เอ เค แม่งโคตรแรงอ่ะแบบโคตรแรงๆเลยคนดูไอ้สาระเลยดูดิรถระเบิดแล้วดูดิแรงไม่แรงอ่ะแต่มันกินกระสุนครับ เฮ้ยหนีไปไหนเป็นไงคือใส่ scope แปดอะแนะนำว่าอยู่บนรถอะโคตรดีแต่ถ้าไปชาร์จอะไม่ต้องใส่ scope เว้ยไอ้สาระส่วนตัวพี่นะสำหรับส่วนตัวพี่เล่นนะโอเคได้อ่าโอเคได้ซองม่วงแล้วก็น้ำยาห้าขวดก็ถือว่าแจ๋วแล้วทุกคนน้ำยาห้าขวดเนาะพี่ว่าเดี๋ยวมันมาแก้แน่เลยเว้ยไอ้พวกเนี้ยมันชอบขี้แค้นอยู่แล้วอุ๊ยใครวะเนี่ยงัดตู้ไม่ใช่คันคันเดิมนี่เฮ้ยไอ้เหี้ยมึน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 เอ้าแล้วมันรถมันไม่กระเด็นวะทำไมพี่กระเด็นเองอะ รถมันติดโอ้รถมันติดบันไดเว้ยเมื่อกี้เนี้ยคนดูคือพี่อาจจะชนรถมันอะให้มันกระเด็นเว้ยเพื่อมันไม่ให้มันขึ้นรถเว้ยคนดูแผนพี่นะแต่รถมันติดบันไดเมื่อกี้เนี่ยบันไดลิงอะคนดูโอ้โห แผนพี่เบี้ยวไปนิดนึงตกลงที่จับมันช่วยดีดหรือว่ามันดีดกว่าเดิมมาคนดูมันปกติเลยเหมือนแค่เป็นโมเดลหรือเปล่าวะความส่วนตัวพี่อะ เอ เค โคตรสนุกอะ damage แม่งโคตรแรง damage แม่งแรงจะจัดเลยคนดูลองไปเล่นดูครับ เอ เค อะแรงมากไอ้นี่ไม่มีของเลยเว้ยมันไม่พกมาเลยบ้างเลยวะมันไม่พกเลยเหรออ้าวรถจอดหน้าบ้านแบบนี้ก็ บวกเลยเนี่ยระยะใกล้เดี๋ยวดูให้ดูครับเห็นปะมันมัน scope โคตรใกล้มันใกล้แบบจัดๆเลยคนดูมันเล่นยากเลยเวลาชาร์จอะอันนี้คือสาระเลย สาระเลยครับคุณดูมันแล้วแต่คุณชอบมั้งแต่พี่คิดว่ามันใกล้เกินว่ะ เอ เค ระยะระยะชาร์จอะเอ้ยลูกซอง เฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นลูกซองดีป่ะคุณดูลองเล่นบ้างไหมพี่ว่าลองเดี๋ยวลองเล่นลูกซองนี้แล้วก็ใส่ scope ดีว่าเป็นยังไงแต่พี่ส่วนตัวพี่นะพี่ว่า เอ เค ใส่ อ่า scope แล้วก็ไปยิงระยะใกล้อ่ะมันรู้สึกว่าเวียนหัวนิดหน่อยว่าคนดูแต่พี่คิดว่ามันน่าจะแค้นเหมือนกันวะไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวมันแก้แค้นแน่ๆเดี๋ยวพี่ลองโชว์ลูกซองสักนิดหนึ่งเรียบร้อยครับลูกซองใส่ scope แล้วก็อ่าใส่ skin แต่มันใส่อ่าด้ามจับลูกซองไม่ได้นะคนดูงงเหมือนกันมันใส่ไม่ได้เว้ย พี่คิดว่ามันน่าจะมีคนแบบดักพี่วะมันมันมีคนแค้นอ่ะพี่ว่านะไอ้เนี่ยเผลอๆมันจะแค้นพี่ด้วยไอ้เสื้อไอ้เสื้อชมพูเนี่ยมันแปลกๆว่ะคนดูมันเงียบๆแปลกๆอ่ะในเซิร์ฟอ่ะอันนี้มันขับไปวนมาวนมามันเอาพี่แน่ๆเลยวะดีนะพี่ไม่เอา เอ เค มาวะรอบเนี้ยแต่ถ้าของตกก็ไม่เป็นไรเว้ยคนดูของฟ้าเองซองซองฟ้าไปแล้วจุ้ยไอไอเสื้อชมพูอ่ะที่พี่เหมือนพี่เล่น เอ เค กับมันหรือเปล่าวะตอนที่มันงัดตู้ปะไอ้นี่ปะวะเสื้อชมพูเหมือนกันด้วยพี่จำไม่ค่อยได้รถมันจอดตรงนี้เว้ยคนดูพี่ว่ามันอยู่มันอยู่ในนี้แน่ๆเลยบ้านเฮ้ยไอ้ อาร์ พี จี เฮ้ยกูกระโดดน้องแล้วกูก็ระเบิดดีนะ อาร์ พี จี มันตาเขวเฮ้ยไอ้เหี้ย อาร์ พี จี กูหิวว่ะเอาเอาเอา เอ เค มาเล่นดีป่าวะคนดูเยอะรถจะพังไม่มีเงินซ่อมรถอีกโอ้ยพระเจ้า เอ เค ถ้า เอ เค มามันก็เสี่ยงตกนะเว้ยดีนะพี่เราเอาซองฟ้ามาเว้ยคนดูมันก็ดีอย่างหนึ่งนะแต่มันเล่น อาร์ พี จี อ่ะพี่ว่ามันต้องมีแก๊งเว้ยไม่งั้นไม่เอา อาร์ พี จี มามาสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกมันต้องมีแก๊งสักคนสองสองสามคนอ่ะเออพี่ว่านะมันถึงเอา อาร์ พี จี มามันมีทางขึ้นอะไรที่เร็วๆบอกว่าคนดูมันมีทางขึ้นเกาะไหมเกาะแบบเร็วๆอ่ะถ้าพี่ขึ้นตรงไอ้เนี่ยเห็นไหมมันก็ขึ้นเช้าเฮ้ยมันมาดูเว้ยเฮ้ยมันลงมาแล้ว โอ้ยเหี้ยเสาไฟฟ้าเฮ้ยโคตรสวยเลยกูโดนเสาไฟฟ้า เออแม่งหนีเข้า safe zone อีกแล้วว่ะเบื่อว่ะโอ้เฮ้ยพี่เกิดตุยพี่เกถ้ามาหันหลังมาแล้วก็ซัดอีกลูกหนึ่งอ่ะพี่ตุยเลยคนดูตอนเนี้ยพี่ว่านะเพื่อนมันคงบอกว่าไอ้ NamDaeng มันมี เอ เค และให้ อาร์ พี จี มาเก็บพี่เว้ยเชื่อไหมคนดูพี่ว่านะมันต้องมีเป็นแก๊งมันคงไม่เอามาสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกอย่าเรากินน้ำยาเราก็วิ่งไปเลยดีกว่าคนดูวิ่งละมา กูกินละ โอ้กูโดนโนกูแตกเออกูว่าแล้วกูไม่ได้ชักลูกซองเลยเนี่ยเพื่อนมาแล้วนะไอ้คันขาวนะนะเพื่อนมาแล้วนะว่าแล้วไม่มีแก๊งโถมันไม่กล้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกเราก็ย้ายเซิร์ฟสิครับน้องรออะไรอ่ะไม่โดนลุมหลอกหาเล่นเซิร์ฟน้อยๆดีกว่าอันนี้เซิร์ฟไม่ ping อุ้ยสี่คนรวมพี่เหลือเป็นสามคน เอา เอ เค มาลั่นดีกว่าเซิร์ฟนี้เอ้ยแต่มันเซิร์ฟมัน ping ว่ะลืมดูไม่เป็นไรหรอมั้งเอ้ยมันฟาร์มร้านแฮมเบอร์เกอร์ว่ะอันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟฝรั่งนะไม่ใช่เซิร์ฟคนไทย อุ้ยมันอยู่ในร้านด้วยพี่ว่านะเฮ้ยอยู่ไหนวะ โอ้นี่ไงเจอละ อ้าวกูตกโอ้โห กูเกือบซัวแล้วดีแล้วมันมีคนเดียว เนี่ยระยะใกล้เวลาซูมอ่ะมันมันมันซูมยากอยู่นะคนดูทำเล่นไปอุ้ยได้ไม้ขวาดมรกตเว้ยก็ได้อยู่อ่ะได้อุ้ยได้มาเป็นพันเลยก็ถือว่าได้ค่าน้ำยาอยู่คนดูน้ำยาวิ่งไปเสียไปหนึ่งขวดเมื่อกี้นี้พี่ก็อยู่ร้านปืนนะคนดูมันมันเหมือนมันคุยกันอ่ะคนฝรั่งอ่ะมันเหมือนแบบให้ของกันอะไรประมาณเนี้ยพี่ว่าในตัวแม่งต้องมีของอ่ะรออ้าวมึงเสร็จกูแบบนี้มึงก็โดนกูดิ แบบนี้มึงก็โดนกูดิอ้าวกูแตกกูตายแบบพันหลังแบบโง่ๆกูตายแบบโง่ๆได้ไงวะคนดู กูพลาดให้มันได้ไงวะเฮ้ยมันไม่ควรอยู่นิ่งๆนะเว้ยพี่อ่ะทำไมวะทำไมวะคนดูบอกกูทีคนดูเออกูเสียหน้าจัด เอ เค ฟรีโอพระเจ้าฟรี easy โอ้กูออกเซิร์ฟกูเสียหน้าโอ้กูรับไม่ได้
Eight oh one P M.
อันนี้พี่ก็ย้ายเซิร์ฟไปแล้วคนดูกว่าจะหาเซิร์ฟแบบไม่ ping ได้โคตรนานเลยนะครับคือมันต้องไปใส่ทุกครั้งเลยอ่ะคนดูใส่พวก R R scope อะไรประมาณเนี้ยมันใส่ทุกครั้งเลยว่ะเวลาแบบเราออกเซิร์ฟอ่ะเนี่ยใส่สกงใส่ skin ใส่ด้ามจับปืนแบบเนี้ยมันต้องมาร้านปืนทุกครั้งมันน่าจะแบบเป็นเซฟเป็นปืนเลยเนาะมันจะไม่ต้องแบบมาร้านปืนบ่อยๆเว้ยเรื่องของเรื่องอ่ะเอาเอาเอาใครไม่รู้ขับตามเนี่ยเอาขับตามมันไม่เห็นเหรอเอาเห็นไหมน่ะ เอ เค เนี่ยไม่เห็น เอ เค หรอวะน้องเออลงมาเอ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 าไม่ทำอะไรเลยเว้ยเอาเอา เอ้ยไอ้นี่นี่มีของหรือเปล่าเนี่ยตัวเปล่าวะโอ้โหแม่งแต่ทรงแม่งได้นะได้โปรอะทรงแม่งเหมือนโปรจัดเลยเนี่ยแล้วใครรถแดงเอาเอาเฮียมาสาดกูเลยก่อนเลยเอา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 ไอ้เฮียแม่งสาดก่อนเลย เอากูแค่ผ่านเฉยๆแม่งสาดเลยได้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวหาแบบที่เงียบๆก่อนคนดูเราต้องล่อไปที่เงียบๆเว้ยไม่งั้นแบบคนมันจะมามาลุมอ่ะมามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวกูกูซวยมานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ เอ เค กูแรงแน่นอนอ่ะรถมึงพังอ่ะไอ้รถคันแดงมึงพังแน่นอน เอ เค กูแรง เรียบร้อยแตก เอ เค แม่งโคตรแรงอ่ะคนดูสาระเลยโอ้โหแม่งกระโดดไปยิงโจ้อ่ะ อ่ะมึงกระโดดไปกูรอให้มึงเหนื่อยจบอืมมึงเหนื่อยยังโอเคมึงเหนื่อยละจบอืมแค่นั้นแหละ กระโดดไปจิงโจ้เลยเวนเอ้ยไม่มีของเนี่ยมีไอ้นี่คนเดียวดาโก้โอ้ได้อยู่เว้ยคนดูโอ้โห กระสุน เอ เค วู้ฮู้กระสุน เอ เค โคตรเยอะคนในเซิร์ฟก็เยอะนะเว้ยแต่ทำไมมันเมืองมันเงียบจังวะมันเงียบมากๆเลยคนดูอ่ะอ่ะเอา กูกำลังพูดเลยว่าเมืองมันเงียบกูเจอส้นตีนแล้วกูว่าคันนี้มีของไอ้คันนี้มีของแน่เดี๋ยวพี่ปิดช่องแคบมาลากาช่องแคบมาลากามึงโดนมึงโดนมึงโดนช่องแคบมาลากามึงโดนมึงโดนไอ้ตัวเดิมอีกแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยโจทรงโปเลยกูไม่ไม่มีของด้วยอ้าวเจอวัยรุ่นรถคันแด งไอ้ดาโก้นี่หว่าไอ้คันเนี้ยมึงมีของไหมรอบเนี้ยเอาหนีเหรอจะหนีเหรอจะหนีเหรอจะหนีเหรอฮะจะหนีเหรอจะหนีเหรอฮะฮะฮะ เฮ้ยมันต้องยิงทีละนัดว่ะคุณดูตึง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  เอ เค อะแต่มันแรงมากครับ เอ เค ยอมรับเลยแต่พี่คิดว่าแต่พี่ส่วนตัวพี่นะพี่ชอบ เอ็ม พี มากกว่านะมันก็แล้วแต่คนนะแต่น้องๆชอบปืนอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคนดูพี่อยากรู้ว่าน้องๆชอบปืนอะไรกันนะคนดูเฮ้ยพี่ว่าเซิร์ฟมันเงียบแปลกๆวะมันไปไหนหมดวะมันไม่มีเสียงปืนเลยเว้ยมีแค่พี่คนเดียวอะ ใครเนี่ย มีนั่งกันสองคนด้วย หรือมันเป็นพวกกันวะเป็น clan เดียวกันหรือเปล่าวะ ไม่เข้าใจวะงงเหมือนกัน เฮ้ย อาร์ พี จี ไอ้เหี้ยคันไหนวะเป็น อาร์ พี จี อะ คันนั้นหรือคันนี้วะมันมีสองคันอะ หรือว่าแก๊งกันโอ้โห กูว่าแก๊งเดียวกันชัวร์เลยทรงเนี้ย โอ้โหชัดเลยแม่งเล็งพี่ อาร์ พี จี แม่งล็อกเหมือนเรดาร์เวนแม่งเล็งพี่กูหนีดีครับรออะไรน้องย้ายเซิร์ฟดีกว่าทุกคนไม่ไหวเว้ยต่อให้เก่งแค่ไหนโดนลุมก็ไม่ไหวเหมือนกันอะกี่คนอะอย่างเยอะเยอะมากดูก่อนดูก่อนมันพูดกันหรือเปล่าวะ ดูให้แน่ใจของคนดูถ้ามันขับตามมาหมดแปลว่า มันชัดเลยมันชัดเลยคือมันดูออกเลยว่าแม่งเล็งพี่คนเดียวโอ้โห ชัดเลยดีนะรถพี่มีผู้คนดีกูไปละเจอกันนะแม่ยานางกูบอกว่ากูไปละเจอกันเด้อแม่ยานางบอกโอ้โหดีนะแม่ยานางแบบรักพี่ไงรถไม่ระเบิดในเซิร์ฟมีหกคนนะรวมพี่เดี๋ยวดูดิว่าแก๊งมันหมดเลยหรือเปล่าวะอ่าเดี๋ยวดูดิปึ๊บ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 โอเคครับแก๊งมันสี่คนอีกคนหนึ่งใครไม่รู้แหละอีกคนหนึ่งอ่ะมึงก็โชคดีอ่ะตัวใครตัวมันแล้วกูย้ายเซิร์ฟแล้วเออแต่พูดถึงนะว่าเซิร์ฟพาร์ทอ่ะเจอโปรเยอะมากครับเดี๋ยวนี้มีใครเจอเหมือนพี่บ้างก็บอกได้นะพี่ว่าเซิร์ฟพาร์ทแม่งแหล่งรวมโปรเลยไปเนี่ยแม่งเยอะมากคนดูมันเยอะแบบปกติอ่ะมันกล้าเล่นโปรได้ไงวะคือเยอะมากๆเลยคุณดูแบบไม่สาระเลยนะมันเกือบเท่าๆแบบเซิร์ฟปกติเลยอะตอนเนี้ยเซิร์ฟพาร์ทอ่ะโอ้ยมันขายของว่ามีคนขายของว่าอันนี้รวยเละเลยนะเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลได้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 ถึงโดนกูแน่แหละมานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ดิ โอ้ย เอ เค แม่งดีดชิบหายเลยว่ะ เรียบร้อยแต่คนดู เอ เค แม่งดีดมากๆคนดูสาระเลยดีดมากๆเลยอะไม่มีของเลยเหรอวะเมื่อกี้มันขายตั้งเยอะอย่าบอกนะขายแค่นี้เหรอมึงแปลกๆแล้วอะไรวะเมื่อกี้มันขายได้เยอะมากเลยนะเว้ยคนดูมันยังไม่ไปถึงธนาคารเลย เอ้ยพี่ได้ยินเสียงรถจอดทางขวามือ พี่ได้ยินเสียงรถจอดเอ้ยนี่คันเหลืองจริงๆด้วย กูซัดเลยแหละกูซัดเลยแหละกูเอเคซัดเลยแหละคนดูกินน้ำยาวิ่งซัดเลย มาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้วเรียบร้อยเอ้าอยู่ไหนวะ เอ้าเฮ้ย อ๋ออยู่นี่ไอ้เชี่ยงงเลยวะไอ้ตัวนี้บอก อุ้ย ลูกซองสไนสองอันเลยได้หวานอยู่ได้หวานอยู่คนดูได้หวานอยู่เซิร์ฟนี้ได้หวานอยู่เว้ยมันเป็นแก๊งสีขาวก็คือแก๊งมันดินี่ไงเจอละรถเจอรถป่ะคนดู โอ้มันไกลเกิน scope เอ้ยลูกซอง เฮ้ยนี่เป็นไงวะเฮ้ยมันใกล้เกินอ่ะคนดูพี่ไม่ถนัดเลยว่ะ ไอ้ไรนี่มันเล่นวิ่งไวด้วยเฮ้ย มันเล่นยากว่ะคนดูสาระเลย เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิวะ โอ้มันใกล้เกินสโคป เรียบร้อยแต่มันเก็บของแล้วแหละดูทรง เรียบร้อยได้อะไรมาเนี่ยโอ้ได้น้ำยามาก็ขวดหนึ่งก็ยังดีโอ้พระเจ้าเมื่อกี้เนี่ยถ้าแบบสโคปไม่ใกล้จริงๆเลยคุณดูมันต้องแตกอืมเรื่องจริงด้วยแต่อันนี้สาระเลยนะทุกคนเงินพี่กำลังหมดเดี๋ยวพี่ต้องย่อยไอ้ที่จับปืนทิ้งก่อนคนดูเงินพี่หมดเว้ยคือกระสุนก็จะหมดแล้วตอนเนี้ยคือเราต้องย่อยให้หมดอะสาระเลย เราต้องเก็บเงินก่อนด้วยเงินโคตรเยอะอะหมื่นแปดเอ้ยเคียส้นตีนมาคนดูเวรแล้วเราต้องสู้ว่ะ เฮ้ยเคียอะไรกระโดดโคตรสูงฮะ มึงกระโดดสูงไปไอ้เคียโป รู้ว่าไม่มีสูตรบั๊กวะกระโดดสูงได้กูแต่ว่าโป ไอ เวรเลยเอาจริงๆไอ้พวกโปอ่ะแม่งกลัวพี่เว้ยเรื่องเรื่องอ่ะไอ้เชี่ยกูเจอโปไอ้เชี่ยแน่ชื่อแค่นี้มึงโดนกูแน่แหละแม่งกลัวกูไงเลยเล่นโป แต่พี่ว่ามันโปนะเว้ยคนดู หรือว่ามีสูตรบั๊กวะอ้าวโหไอ้เชี่ยได้โปไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยได้โปของจริงมันมีกี่ตัวกันแน่วะในเซิร์ฟเนี้ยแต่อันนี้ไม่ใช่มันไม่น่าใช่ยิงพี่นะใช่นี่ป่ะชื่อนี้ปะไม่ใช่ชื่อเป็นตัวเอนำหน้าโอ้ไอ้เชี่ยเซิร์ฟพัดนะเว้ยแม่งเล่นโปกันเต็มเลยแม่งเล่นเหมือนเซิร์ฟธรรมดาเลยพวกเนี้ยโอ้แม่งเยอะจัดในเซิร์ฟนี้มีสองตัวคนดู เนี่ยไอ้นี่บอกโอ้โหชัดเลยไอ้คนนี้อีกปะเนี่ยกูงงหมดแล้วใครมั่งใครมั่งวะเนี่ยงงหมดแล้วโปเซิร์ฟพัดนะเว้ยแม่งเล่นเหมือนเซิร์ฟธรรมดาเลยเวนย้ายเซิร์ฟแล้วคนดูอันนี้คือเซิร์ฟใหม่อันนี้อันสุดท้ายของพี่นะก็บอกเนี่ยสุดท้ายของพี่แล้วถ้าหมดแล้วคือหมดเลยคนดูคลิปมันก็จะจบเลยนะประมาณนี้เลยอย่างแรกเราก็ต้องหาคนสิครับขับรถหาคนเรื่อยๆขอแบบไม่เจอโปรเหมือนเมื่อกี้นี้นะสาธุบาบาสาธุบาบามันคืออะไรวะพูดไปเรื่อยเลยกู <laughs> เอาอันนี้เลยสาระเลยนะคุณดูตอนนี้เงินพี่อ่ะเหลือพันสี่ในตัวทั้งตัวเลยกระสุนมันสุ่มไม่ได้ด้วยประเด็นเนี่ยตอนเนี้ยเงินหมดเกลี้ยงหรือว่าเราไปไปล่าโปรไอ้นี่โปรแฮกตู้ดีวะคนดูเซิร์ฟนี้มีไหมโปรแฮกตู้เอ้ยเสียงอะไรตื้อหนึ่งนี่เลยวะ เซเว่นมีเหมือนมีของมีคน เอ้ยโปรวะ เหมือนโปร เฮ้ยโปรเอาหาย อ้าวโปรงัดตู้ แบบนี้ก็ แลมโบดีครับโอ้โหที่งัดตู้เต็มเลยคุณดูกูได้ของแล้วกูได้เงินไปสุ่มกระสุนแล้วคนดูว้าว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 เอ้ยตัวเดิมมาเนี่ยตัวเดิมมาเนี่ย ตัวเดิมมาเนี่ยมานี่ดิ ตัวเดิมมาเนี่ย เอาหายอยู่ไหนวะอ๋อบนต้นไม้ อุ้ยโอ้โห เยอะว่ะคุณดูเฮ้ยหรือว่าเราฟาร์มได้เลยเนี่ยทุกคนทำเล่นไปไอ้พวกไอ้พวกนี้มันไม่เก็บไม่เก็บชีพเหรอวะหรือยังไงวะโปรพวกเนี้ยโอ้โหกูรวยดีครับแบบเนี้ยกระสุนเต็มน้ำยาวิ่งเต็ม พี่ว่าเงินเยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำยาวิ่งดีกว่าแล้วก็หาย้ายเซิร์ฟดีกว่าเว้ยคนดูตอนเนี้ยเราก็มีเงินทำทุนแล้วเว้ยตอนเนี้ยโอ้โห น้ำยาวิ่งสักสี่ขวดก็พอแล้วคนดูเนาะชิวๆตอนเนี้ยชิวๆล่าชิวๆเบเบ้เดี๋ยวเราไปล่าเซิร์ฟอื่นดีกว่าคนดู
Twelve o'clock midnight.
เฮ้ยเหมือนมีคนเข้าไปในบ้านหลังนั้นว่ะคนดูเห็นปะพี่บวกเลยดีกว่าพี่ขี้เกียจรอไอ้พวกงัดตู้อ่ะคนดูตอนแรกว่าจะดักไอ้พวกงัดตู้เว้ยเพราะมันมีคนงัดตู้อ่ะไปบุกเลยดีกว่าคนดูมันจะไม่เสียเวลาเว้ยขี้เกียจรอด้วยตอนนี้มันก็ดึกดื่นแล้วอ่ะโอ้แม่งออกมาพอดีเลยโอ้แม่งหนีพอดีเลยคันดำอ๋อไอ้คันแดงไอ้คันแดงไอ้คันแดงมันวอนว่ะไอ้คันแดงมันวอนว่ะมันอยากบวกหรือไงฮะอยากบวกหรือไงวะโอ้ยเซิร์ฟนี้มันลืมๆเลยว่ะเป็นแก๊งกันหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋ออ๋อเอ้ยมันเปิดไมค์วะ เรียบร้อยแตกสไนว่ะสไน กูแตกแตกล้มแล้วโอ้โหอะไรมันแตก โอ้ยเยี่ยมโดนพีจี
อาร์พีจีอาร์พีจีอาร์พีจี อาร์พีจี
เอ้ยมันไม่เคยเห็นเอ้ยมันไม่เคยเห็น อาร์ พี จี นี่ไงวะเป็นหลังมาเนี่ยรู้ว่าคนไทยวะเนี่ย
โอ้ ช่วยดิโอ้ของตกหมดเลย
โอ้คนไทย
อาร์พีจียิงไม่ได้ยิงคิวเร็ว สวยดิฆ่าดิคิว
ไอ้เหี้ยคนไทยเฮ้ยไม่หิว อาร์ พี จี เอ เค จัดไอ้คนเนี้ยมันหิวจัดเลยโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคนใครที่ไม่กดติดตามฝากกดให้ทีนะครับแล้วกดไลค์ให้ทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะทุกคนอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรต่อคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยส่วนใครที่หาไอเทมเสริมหรือว่า money อยู่หรือว่าเงินอยู่นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่นี้เดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี